สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ทุ่งนาเสียงดนตรีเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงนะครับ ณ ชาลีมาคอนสวรรค์ชัยภูมิครับ วันนี้พบกันวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ลมแรงมากเลยอากาศเย็นสดชื่นนะครับ ตอนเช้าเย็นสบายมากเลยครับ ที่มองเห็นก็คือเป็ดอี้เหลียงนะครับ มีไม่เยอะครับ มีหกตัว เป็นสมาชิกใหม่เช่นกันนะครับ ที่เอามาเลี้ยงไว้นะครับ ตอนนี้มีบ่อน้ำให้เขาเล่นนะครับ สามสี่ บ่อด้วยกัน ก็เพลิดเพลินแล้วครับ มีหกตัวนะครับ สำหรับเป็ดอี้เหลียงนะครับ อีกสองตัวอยู่มุมไหนไม่รู้ครับ อยู่ในบริเวณครับ ขอแนะนำสมาชิกใหม่ครับ น้องห่านนะครับ อันนี้เกิดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอามาจากไข่เลยนะครับ เป็นไข่นะครับ วันนี้น้องได้ลงน้ำวันแรกนะครับ ซึ่งผ่านการอนุบาลมาก่อน ให้มีขนปีกขึ้นก่อนนะครับ ถึงเอามา ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอดครับ ปล่อยให้อยู่ อยู่งี้ก่อนนะครับ น้องเขากลัวนะครับ เพราะวันแรกนะครับ ที่ออกจากเล้ามานะครับ เล้าที่เป็นเล้าอนุบาลนะครับ แล้ววันนี้นะครับ มีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนะครับ นี่เป็นเล้าหมูนะครับ ขอแนะนำนะครับ เล้าหมูเป็นจะนำท่านผู้ชมไปดูหมูป่าเผือกนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกที่เกิดในเล้าของชาลีมานี่แหละครับ เป็นลูกใน ใน ในฟาร์มนี้นะครับ ฟาร์มชาลีมานะครับ อันนี้เป็นออกขาวๆนะครับ ก็เลยเรียกว่าหมูป่าเผือกนะครับ ก็ยังเป็นหมูป่าอยู่นะครับ หน้าตาก็ยังเป็นหมูป่าอยู่ ดูหูนะครับ หูเล็กๆนะครับ แก้มถ้าปกติจะเป็นแก้มขาวนะครับ ขนสีดอกเหลา แต่อันนี้มันขาวไปเลยนะครับ ขาวไปเลยนะครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ ชื่อว่าขาวผ่องนะครับ ขาวผ่องนะครับ อันนี้สายใยนะครับ สายใย ขาวผ่องกับสายใยนะครับ นี่นะครับ อยู่เป็น อยู่สามตัวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกเล้าหนึ่ง ซึ่งกำลังออกติดกันไปนะครับ ซึ่งออกเมื่อวานนี้นะครับ ออกลูกทั้งหมดได้เจ็ดตัวด้วยกันนะครับ อ่า สายบัวนะครับ ออกลูกไปแล้วเมื่อวานนี้ เดี๋ยวเดินตามมาครับ ตามมาครับทุกท่านครับ นี่คือสายบัวนะครับ สายบัวนะครับ ออกลูกทั้งหมดเจ็ดตัวเป็นหมูป่าเผือกนะครับ ออกเมื่อวานวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันเสาร์นะครับ นี่นะครับ เพิ่งกำลังหัดเดินหัดอะไรตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เดินได้แล้วนะครับ สำหรับหมูป่าที่ออกลูกนะครับ นี่เป็นลูกนะครับ แดงๆก็จะมีลายนะครับ ลายขาวๆสลับอยู่นะครับ ซึ่งเป็นหมูป่าเผือกท่านสังเกตดูนะครับ เป็นนี่นะครับ โอ้ เลี้ยงง่ายนะครับ ไม่ต้องทำวัคซีน ไม่ต้องไปตัดโรคตัดอะไรนะครับ ก็ปล่อยให้ออกตามธรรมชาตินะครับ เอาฟางมาทิ้งไว้ให้พอได้นั่นนะครับ วันนี้อากาศเย็นพอได้เขาได้คลายหนาวหรือว่าหลบยุงนะครับ อันนี้แม่เขานะครับ อ่า สายบัวนะครับ แม่สายบัวนะครับออกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวสายใยก็จะออกมาตามมา เดี๋ยวจะพาไปดูพ่อพ่อของสายใยและสายบัวแล้วก็ขาวผ่องนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อันนี้เป็นคอกเดียวกันเลยแม่ตัวเดียวกัน พ่อตัวเดียวกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่นอนลงก่อนนะครับ พักผ่อนนะครับเขากินไม่เยอะนะครับ ไม่ไม่เน้นเรื่องกิน ถ้าออกมาใหม่ๆ ออกลูกใหม่ๆนี่เขาจะไม่ค่อยกินอะไรนะครับ กินน้อยๆเอาไว้แต่น้ำก็พอนะครับ ตามหลักเอาไว้น้ำน้ำไว้ให้เขาได้กินนะครับนี่ครับ ออกชมพูชมพูนะน่ารักดีนะครับเจ็ดตัวนะครับ แข็งแรงทุกตัวเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ท่านใดต้องการที่จะนำไปเลี้ยงไว้ดู เดี๋ยวพาไปดูพ่อกัน พ่อบุญมีอยู่ไหนยังไม่ถึงนี่ก็แม่ขาวผ่องนะไอ้แม่สายบัวนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ แม่สายบัวอีกมุมหนึ่งก็เดินมากินน้ำกินอะไรนะครับ ก็จะกินน้ำนะครับ ไม่ค่อยกินอาหารนะครับเพราะจะกินเน้นกินน้ำนะครับ ดูหลังนะครับ หลังจะคมๆนะครับ หมูป่าหูเล็กๆนะครับ หูเล็กๆ ถือว่าอ้วนอยู่นะครับ ถือว่าอ้วนพอสมควรครับ เดี๋ยวมาดูอีกมุมกัน เดี๋ยวซูมมาดูหน่อยนึงครับ นี่จะเห็นนะครับ ก็แม่เขาอาจจะดุหน่อยนะครับ ถ้าไปใกล้นะครับ อันนี้ผมใช้หลักการซูมเอานะครับ เวลาถ่ายเพราะว่ามันกลัวมันดุนะครับ เขาจะดุถ้าเขาออกลูกใหม่ๆนะครับ ครับ ครับ มาดูมุมนี้ครับ เห็นไหมครับ นอนกำลังนอนแล้วนะครับ กินนมแล้วก็จะนอน นอนกันอยู่แบบนี้นะครับ น่ารักดีนะครับ น่ารักดี ตัวเล็กนะ ตัวเล็กๆนะครับ เนี่ยนะครับ เจ็ดตัวนะครับ เจ็ดตัวด้วยกันนะครับ เผือกออกออกสีชมพูนะครับ ออกสีชมพู ตัวสีชมพู แต่ว่าก็มีลายนะครับ เป็นลายปกติ เดี๋ยวพาไปดูพ่อนะครับ พ่อเขาพ่อบุญมีนี่นะครับ นอนอันนี้ก็ลูกของบุญมี บุญมีกับปุยมุ้ยนะครับ นี่เอาไว้ตัวหนึ่งมันสีแดง ชอบตรงสีแดงนะครับ ออกสีแดงก็เลยเอาเก็บไว้ตัวหนึ่งนะครับ ลูกของปุยมุ้ย ปุยมุ้ยนี่เป็นลูกผสมนะครับ แล้วก็ดูแม่ แม่ของสายบัว สายใย แล้วก็ขาวผ่องนะครับ นี่ก็แม่นะครับ ชื่อว่าสีสวยนะครับ สีสวยกับบุญมีก็ออกลูกมาเป็นเผือกสามตัวก็เลยเก็บไว้นะครับ ที่จริงหลายรุ่นก็ออกเผือกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เก็บไว้นะครับ เพราะว่าตลาดเขาก็จะส่งหมูนี่ก็ต้องต้องส่งนะครับ ผมถึงเวลาส่งก็ต้องส่งเขาไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณและสวัสดีครับ